เห็นไหมทุกคนข้ามได้หมดเพราะต้องดูด้วยกรรมการเป่าฟาวง่าย
เด็กๆเหลือแมตช์เดียวแล้วไปเล่นให้สนุกขอบคุณมากสำหรับเกมเมื่อกี้เป็นเกียรติมากที่ได้โค้ชให้โค้ชภูมิใจในตัวพวกเรานะแล้วก็ขอบคุณมาก
เอ
สรุปครับวันนี้ชนะครับแข่งมาหลายวันมากแล้วก็ชนะครับ
รู้สึกดีใจมากว่ายน้ำก็ได้แชมป์มาที่นี่ก็ได้แชมป์
เราทำได้ดีมากเลยครับเราเล่นเป็นทีมแล้วก็ช่วย defense กันครับ
เพราะอันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้แชมป์ที่ประเทศอื่นนอกจากไทยแลนด์ครับ
สิ่งแรกที่ไม่พูดไม่ได้เลยคือผมอยากขอบคุณนักกีฬามากๆเลย
โอ้ต้องบอกว่าเด็กๆใจสู้มากตั้งแต่วันแรกที่มาถึงจนถึงวันนี้เลยฮะต้องขอบคุณลีก วาย บี แอล จริงๆฮะ
น้องๆนะครับที่จะเข้า วาย บี แอล ต้องจริงจังนะครับแล้วก็เข้มข้นกับมันครับแล้วคุณจะประสบความสำเร็จเองนะครับ
Y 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 B L Thailand
Y B L T one two three
มือมือย่อลงย่อย่อย่อไม่ฟาวไม่ฟาวอย่าอย่าอย่าอ่าฟาวหมดไปพร้อมไปไปเลยเล่นเลยพร้อมเล่นดีไปฟาวโอเคดีได้ปะดีช่วยเกมบุกเรายืนเป็นยืนเป็น pattern ก่อนยืนหัวสองตัวยืนล่างสองตัวเหมือนเดิมดิมีเพิ่มยืนกลางขึ้นมาสกรีนเหมือนเดิมรับรองว่าสกรีนทีเดียวหลุดไปเลได้แน่นอนแต่เราเล่นยากกันเองเอาใหม่เอาใหม่เราเราเราเล่นยากกันเองมาไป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 ดูไอเดียข้างหน้าไอเดียไปไอเดียไปโอเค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 ช้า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 เด็กช้าช้าเวลาเกมบุกเราเล่นอ่ะมันเป็นก้อนเกินไปเราอ่ะเวลาปีกที่ลงไปออนาวาดีทีอ่ะไม่ต้องเข้าไปหุบข้างในเว้ยเวลาได้บอลอ่ะออกให้กว้างให้กว้างให้มันได้เข้ากลางหลุดหมดโอเคไหมพอมั่นใจเล่นมากตะกี้อีกทีนึงโอเคดีมากดีดีดีไปยกไปดีดีไปมีมีเพิ่มตะกี้หน่อย ไอเดียก็หาห่วง ไอเดียหลุดไอเดียหาห่วงไอเดียไอเดียเออ เออ ไปเลย ไอเดียเอาบอล มีเพิ่ม เวลาเวลา สกอร์ไม่ ขึ้น
Point point
สกอร์เอามาโอเคโอ้พาเวล ไม่มี shot clock shot clock สามสิบวิเวลาเยอะมากเวลาเยอะมาก ไม่ต้องรีบเล่นเดี๋ยวเราต้องบล็อกคน rebound ลูกนี้ให้ได้ก่อนบล็อกคน rebound ไม่จ่ายเสียพร้อมลงมาเอาบอลบล็อกคน rebound มีเพิ่มยืนล่างนิวยืนล่างบล็อกคนบล็อกคนบล็อกตัวยิง บล็อกตัวยิง นาวาเข้ามาเอาบอลอีกคนหนึ่งมา
รวมรวมรวม
โอ้ defense นี่นั่งเลยนั่งเก้าอี้เลยนั่งได้นั่งได้นั่งได้ไปเลยนั่งไปเลยนั่งไปได้มันที่วางจักรยานไปนั่งได้ไปมันมีเซนเตอร์เข้าไปบล็อกเซนเตอร์ตอนข้ามเซนเตอร์ตอนเล่นเห็นไหมทุกคนข้ามได้หมดเพราะต้องดูด้วยกรรมการเป่าฟาวง่ายเป่าฟาวง่ายเราเราต้องได้ไม่ใช่ยิงเรายิงไปยิงไปโดนเขาสวนมาสวนมาไอ้เดี๋ยวตอนที่เรายิงอ่ะเพราะเราหมดแรงเราได้อยู่คนเดียวเลยไม่มีใครได้สักคนเลยมีพร้อมคนเดียวได้เข้าไปได้ได้ได้สี่ quarter ได้อย่างเดียวแม่หมดแรงดิไอเดียถึงมาช่วยตอนหลังพอมาช่วยปุ๊บเป็นไงหลุดไหมอ่าเมื่อเช้าก็ train แล้วเวลาเล่น
เด็กๆเหลือแมตช์เดียวแล้วไปเล่นให้สนุกทุกคนจะได้เล่นให้สนุกขอบคุณมากสำหรับเกมเมื่อกี้ เป็นเกียรติมากที่ได้โค้ชให้ โค้ชภูมิใจในตัวพวกเรานะแล้วก็ขอบคุณมากขอบคุณมากไปพักผ่อนไปแล้วเดี๋ยวเจอกันแมตช์ final ไป
ไป ตอนเนี้ย
พรุ่งนี้
วันนี้ วันวันนี้ประมาณหกทุ่ม
มาเดียวดิมาเดียวดิ
ดีมากมีเพิ่มเล่นเล่นเออเล่นลงมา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 ดักหน้าดักหน้าเฮ้ย เวลาเกมบุกนะดูนะ เขาเขายืนกว้างอย่างนี้ดูนะเวลาเกมบุกเรายืนอย่างนี้ใช่ไหมดูนะเราให้บอลอย่างนี้ พร้อมได้บอลนี้ใช่ไหมพร้อมดูนะพร้อมอยู่นี่พร้อมบอลอยู่นี่นะยูนิคขึ้นไปหาพร้อม จะพาตัวกันไป ไอเดียดูไอเดียได้บอลตรงนี้คนเดียวข้ามเลย โอเคไหม
พร้อม หนูเล่นกับทีมแบบเมื่อกี้เลยค่อยๆหาจังหวะเล่นเรา shot clock เยอะเราโยกเขาให้เขาเคลื่อนที่มากเท่าไหร่ยิ่งได้เปรียบ
จะมาบล็อกไอเดียก็ได้แล้วให้ไอเดียคัดก็ได้หรือจะไปบล็อกพร้อมให้พร้อมข้ามแล้วให้ไอเดียก็ได้ทำอะไรก็ได้ให้มันขยับอย่ายืนขออย่ายืนขอบอลโอเคไหม
ทุกคนต้องช่วยกันนะ
ไปเร็ว ไอ้สกินดี ดีมากเออ ไป ไปเอง ไปเองการเล่นไอเดียการเล่น โอ้ ดาวาสุดยอด เวลาเขาเปิดปุ๊บวิ่งถอยหลังดูแล้วดูคน
เล่นได้เล่นเล่นไม่ได้ช้าเลยดูจังหวะเกม
ดีมากดาวาดีมาก ดีมากนะคุณ ไปต่อไปเลยลูก
เฮ้ยคุณต่อยกเฮ้ยเฮ้ยเด็กๆเวลา defense
พร้อม พร้อม เหนื่อยเหนื่อยพักไปก่อน ช้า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  ช้าช้าออกมาช้า ช้า ช้าออกมาช้าช้า ออก rebound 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 เล่นคีเล่นเล่นข้ามข้ามไอเดียข้ามข้ามคนเดียวสี่สามสองหนึ่ง
โค้ชบอกว่าไง ช้าการเลี้ยงเข้าไปเหรออาจารย์คุณคุณต้องการเวลาแล้วจบเพลงสุดท้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังเขานิดนึงแผนเขานะเขาจะมา block screen พอสกรีนเสร็จเขาพลิกเข้าในเขาจะมาบล็อกแล้วก็พลิกเข้าในดังนั้นเวลาเราโดนบล็อกเราเปลี่ยนสกรีนคนที่โดนเปลี่ยนต้องลงไปการข้างล่างเร็วๆเขาให้บอลเปลี่ยน ไปเอาบอล จับบอลจับบอลดี Rebound rebound backdoor backdoor back backdoor backdoor ไอเดีย backdoor ไอเดีย backdoor เยนโด เยนโด ออกมาอ้อยฟาวฟาวฟาว เราได้บอลเราเลี้ยงมันหนีเลี้ยงกว้างเลี้ยงหนีเลี้ยงกว้างไม่มี pass back เราเลี้ยงหนีเราไม่ต้องรีบเล่นสามสิบวิจนหมดเวลาถ้าเหลือสามสิบวิมันเหลือแค่สอง play เขาทำอะไรไม่ได้โอเคไหมพร้อม ไปช้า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 ดี ดีดีไปเองเอ เอ เอ
เก่งมากโค้ชเก่งมากเก่ง
ลองเก่ง
ก็รู้สึกประทับใจมากครับทริป วาย บี แอล ต่างประเทศครั้งนี้ แล้วก็ขอชื่นชมทางผู้จัดนะครับ ขอบคุณผู้จัดมากเลยครับ ที่จัดงานดีๆแบบนี้ขึ้นมา หวังว่ามีโอกาสหน้าเราก็จะมาร่วมอีกครับผมและขอบคุณทีมงานแล้วก็ทีมโค้ชนะครับ ทุกท่านที่พาเด็กๆมาจนถึงจุดนี้ได้ แล้วก็ร่วมยินดีฉลองแชมป์กับพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สรุปครับวันนี้ชนะครับ แข่งมาหลายวันมาก แล้วก็ชนะครับ ดีใจมากครับ เพราะว่าอันนี้คือครั้งแรกครับ ได้ประสบการณ์แล้วก็ดีใจด้วยครับ อยากมาอีกครับ
จากคลิปนี้รู้สึกได้อะไรบ้างครับ
ผมรู้จักเล่นบาสในเกาหลี มันกฎไม่เหมือนกับที่ไทยเลยครับ มันไม่มีbackcourt และ shot clock มันก็ สามสิบ วิเลย แต่ว่าที่เมืองไทยแบบมันแค่ ยี่สิบสี่ วิ แล้วก็ไม่มีbackcourt
moment ไหนที่เราสนุกที่สุด
เกมแรกแล้วก็เกมตอนนี้ครับ เมื่อกี้นี้เพิ่งแข่ง
Oh, so the the team Y B L is their like second time in Korea um, participating our tournaments. Um, it's great to see them again. Like one or two kids, um, I see them again. Like the parents also. So, but um, Wei, I miss you, bro. <laughs> And Nana, you too. Um, maybe next time we'll catch you up all together. So in my in my opinion, like basketball um, in Asia, basketball is going like uh, deep down low. So we need to get get developed all together. So that's the reason I want to you know host uh, a lot of tournaments that uh, combine with uh, various countries in Asia. So that's the the competition's our main goal. Our main goals coming with like uh, multiple countries, like a global su- super cup like this. So yeah, let's go in and, and make it together. And they did a great job. Um, to be honest, I, I didn't expect this actually, but you know, like um, I was escorting your all teams um, cause like uh, I do the international affairs. You know, I'm the manager here. So, but being management and uh, the team who I managed won uh, the champion. It's a great thing, you know. I feel um, very happy and um, satisfied and what's the uh, rewarded. Yeah, that's all. <laughs> I'll see you in Bangkok.
รู้สึกดีใจมากเวียดนามก็ได้แชมป์มาที่นี่ก็ได้แชมป์
ผมรู้สึกดีใจมากครับ ผมได้แชมป์สามครั้งแล้วครับ
ได้แชมป์อะไรบ้าง
แล้วได้แชมป์เรเวนใน วาย บี แอล ครับ แล้วก็ผมได้แชมป์ในทัวร์นาเมนต์เวียดนาม แล้วก็ที่ที่เกาหลีได้ครับ
ดีใจ moment ไหนมากสุดครับ
เราส่งให้เขาแล้วก็เราได้ steal แล้วก็ได้แต้ม เราทำได้ดีมากเลยครับ เราเล่นเป็นทีมแล้วก็ช่วย defense กันครับ
ผมรู้สึกดีใจมากเพราะว่าอันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้เล่นกับคนอื่นที่ผมไม่เคยเล่นมาก่อน แล้วผมก็ดีใจที่เราได้แชมป์ครับ เพราะอันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้แชมป์ที่ประเทศอื่นนอกจากไทยแลนด์ครับ
เราคิดว่าอีกทีมที่เราเล่นมาทั้งหมดเนี่ยเก่งไหม
ก็เก่งนะครับ แต่เราเก่งกว่าครับ
พูดได้ดีมากครับ วันนี้เด็กๆพูดไปหมดแล้ว วันนี้สิ่งแรกที่ไม่พูดไม่ได้เลยคือผมอยากขอบคุณนักกีฬามากๆเลย หลายครั้งที่เราเจอสถานการณ์ที่ยากลำบากนะครับ แล้วก็อะไรที่มันไม่เป็นใจสิ่งที่ผมภูมิใจกับพวกเขามากๆเลย พวกเขาสามารถเอาสิ่งที่ วาย บี แอล มอบให้เขามาใช้ได้ เป็นเรื่องที่ผมภาคภูมิใจมาก มันมันยากมากที่เราที่เราไม่เคยฝึกเขาแล้วเขาจะมามาเจอสถานการณ์แบบนี้ได้ แต่วันนี้ผลตอบรับจากสิ่งที่ วาย บี แอล มอบให้อะมันส่งผลที่นี่แล้วมันทำให้พวกเราได้แชมป์ไม่มีอะไรมากกว่านั้นเลยครับ พวกเขาคือสุดยอด วาย บี แอล คือที่สุดแล้ว สุดยอดมากครับ
โอ้ต้องบอกว่าเด็กๆใจสู้มากตั้งแต่วันแรกที่มาถึงจนถึงวันนี้เลยฮะเกมหลายเกมที่แบบเราเกือบจะแพ้แต่เด็กๆก็กลับมาได้แบบน่าเชื่อน่าเหลือเชื่อจริงๆก็รู้สึกว่าเขาได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆได้เจอเพื่อนใหม่ๆจากทั้งเป็นคนไทยด้วยกันเองกับต่างชาติฉะนั้นเขาก็จะได้ประสบการณ์ดีๆกลับไปแน่นอนครับต้องขอบคุณลีก วาย บี แอล จริงๆฮะที่จัดลีกทริปต่างประเทศดีๆอย่างนี้ให้กับเด็กๆแล้วก็ให้เด็กๆมีโอกาสที่จะหาประสบการณ์ใหม่ๆให้เขาเติบโตได้มากกว่านี้ขอบคุณมากครับ
วันนี้สนุกมากเลยนะครับ แล้วก็ได้รู้แล้วว่าทีมต่างประเทศนะครับเขาจริงจังจริงๆเนาะยังไงฝากถึงแบบน้องๆนะครับที่จะเข้า วาย บี แอล ต้องจริงจังนะครับ แล้วก็เข้มข้นกับมันครับ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จเองนะครับ
Y B L Thailand.